สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับบริษัท Suntory PepsiCo Beverage ประเทศไทยจำกัด จัดงานมอบรางวัลสำหรับไวรัลคลิปและภาพถ่าย Action for the River คืนลมหายใจให้แม่น้ำคูคลอง ภายใต้โครงการวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ โดยในงานมีการจัดเสวนาในหัวข้อเราจะคืนลมหายใจให้แม่น้ำคูคลองได้อย่างไร โดยมีผู้ร่วมเสวนาได้แก่นายธีรชุนบุญสิทธิ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ คุณทัพทิมอัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์ นักแสดงจากช่อง เจ็ด เอช ดี ดรกันตะชนม ศิวะพิมล ผู้เชี่ยวชาญด้านความยั่งยืน และนางสาววิภาวรรณ ทัศนปรีชาชัย ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายบรรษัท สัมพันธ์บริษัท Suntory PepsiCo Beverage ประเทศไทยจำกัด ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแนวคิดในการอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองของประเทศไทย นอกจากนั้นภายในงานยังมีพิธีมอบรางวัลให้แก่นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ที่ได้ร่วมส่งผลงานไวรัลคลิปและภาพถ่ายเข้ามาประกวด ในหัวข้อ Action for the River คืนลมหายใจให้แม่น้ำคูคลอง โดยมีเงินรางวัลรวมทั้งสิ้นกว่า ห้าแสน บาท
กิจกรรมในวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะก็คือ Action for the River คืนลมหายใจให้กับแม่น้ำคูคลองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอบโจทย์นะคะกับทางบริษัท Suntory PepsiCo Beverage ประเทศไทยจำกัดที่เรามุ่งนะคะสร้างเสริมแล้วก็ตระหนักให้เยาวชนให้ประชาชนนะคะตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรน้ำอยู่แล้วเลยเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางบริษัทนะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการนี้ค่ะโอ้รู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆเก่งมากเลยนะคะที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะและแปลว่าน้องๆเนี่ยจะต้องได้มีการได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำแล้วเริ่มอนุรักษ์น้ำน้องๆถึงได้ถ่ายทอดออกมานะคะได้อย่าง มีชีวิตชีวานะคะแล้วก็มีความคิดที่อยู่เบื้องหลังภาพค่ะชื่นใจค่ะใช่ค่ะสำหรับบริษัทนะคะเรามีพันธสัญญาของ Suntory Group นะคะที่ชื่อว่ามิสุโตะอิคิรุนะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่แปลเป็นไทยก็คือการอยู่ร่วมกับน้ำนะคะเราได้นำเอาพันธสัญญานั้นมาปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมนะคะผ่านกิจกรรมนะคะผ่านการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่านะคะในการดำเนินกิจการของเราในกระบวนการผลิตของเราแล้วเราก็มีโครงการเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำนะคะต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลักๆนะคะตัวอย่างก็คือโครงการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เราปลูกหญ้าแฝกนะคะเราสร้างฝายชะลอน้ำร่วมกับมูลนิธิรักไทยในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจะเป็นการช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศของป่าต้นน้ำนะคะและโครงการที่สำคัญมากๆที่เราทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่สี่ก็คือโครงการมิสุอิกุสอนน้องรักน้ำเราต้องการปลูกฝังให้ความรู้กับเยาวชนให้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรน้ำนะคะแล้วก็ร่วมกัน ปลูกฝังให้เด็กๆน้องๆนะคะ อนุรักษ์น้ำในชีวิตประจำวันทำแบบง่ายๆนะคะแต่ทำไปทุกวันนะคะอันนี้ก็เพื่อที่จะส่งมอบน้ำนะคะให้กับคนรุ่นหลังต่อไปค่ะ จริงๆแล้วการคืนลมหายใจให้กับแม่น้ำคูคลองนะคะก็ ดิฉันคิดว่ามันก็เหมือนการคืนลมหายใจให้กับตัวเองนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากน้ำนะคะเพราะว่าน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นมากต่อการดำรงชีวิตของเราและสำคัญอย่างยิ่งเป็นหัวใจหลักในการดำเนินธุรกิจของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการคืนลมหายใจให้กับแม่น้ำคูคลองเนี่ยเป็นการที่เราใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าแล้วเราก็ร่วมกันนะคะที่จะดูแลรักษาเพื่อที่จะส่งต่อน้ำที่มีคุณภาพที่ดีนะคะให้กับคนรุ่นหลังต่อไปค่ะคือคนกับน้ำนะคะจริงๆแล้วก็ขอ เป็นโครงการของบริษัทละกันนะคะที่เราจะใช้ชื่อว่าคนน้ำดีนะคะเพราะว่า สามสิ่งนี้นะคะจะอยู่ร่วมกันได้คนขาดน้ำก็ไม่ได้นะคะถ้าคนไม่ดูแลใส่ใจน้ำนะคะน้ำก็จะเน่าเสียก็จะกระทบกลับมาที่คนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนดีเราช่วยกันดูแลน้ำนะคะน้ำก็จะดีด้วยคนน้ำดีค่ะขอบคุณค่ะ